สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมเบบี้ปอแอนเต้หรือเบบี้เอฟเอฟเอออย่างชื่อหลายรอบไปแล้วครับช่างมันเถอะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า wallet ง่ายๆกันเลยนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เข้า wallet ล็อกอิน หรือสมัครบัญชีใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็กดว่า Treasure Hunt ครับ อ่านไม่ถูกผมไม่รู้ครับ ผมอ่านมั่ว แล้วก็ กดชวนเพื่อน คัดลอก ไปทาง YouTube Facebook อะไรอย่างนี้นะครับผม หรือจะเป็นทางไลน์ก็ได้นะฮะ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะเปิดนะครับ ให้ลงนะครับ แล้วก็ ใครมี wallet นะครับ เอ่อ ก็ขอขออนุญาตนะครับ โอนมาให้หน่อยนะครับหนึ่งบาท เดี๋ยว wallet มันจะ โอนให้ก่อนหนึ่งบาท แล้วก็เอาหนึ่งบาทโอนให้ผมนะครับ ถ้าเกิดผมได้ยี่สิบบาท จากอันนี้เนี่ย ผมจะสุ่มแจกนะครับผม นะครับ บายบาย